นี่เจอปุ่ม
ไม่รู้อ่ะ
แล้วกดสเตซี่
ไม่รู้เหมือนกัน
Oh, Francis,
อืม
this is my greatest plan ever. All I have to do is insert a picture of the competition and watch what happens. Prepare to be amazed! Rise, my beauty! Now, go grab me some pictures.
มีแบบเอออะไร
Amazing!
บริษัทไม่ได้เอา ร้านตรงนั้นนะ ตรงตรงตรงกลางอะ ตรงกลางที่เดินตรงหน้า ไม่เอา ไม่ ร้าน อยู่ตรงเรา
อ๋อฝากซื้อขนมไก่ทอดมาให้ด้วย
ได้ทำไมไป
เอ้า
เออไม่ไปฟัง เออเอาไป เออเอา
เอาแม่ล่ะ
แม่รถ เรียนเพื่อนเราภาษา
เออ
เออเราไป
เอาหนูเล่นเกม
รู้มาเล่นตรงนี้นะ
ไหนว่าตา
I will make sure you're never bother
แก ว่าสร้างมาแล้วจะไปกับเขาเลย
ฮึ ฮึ ไปแล้ว บีทไหนอวตาร บีทไหนเราวตา เออนั่นไง อุ๊ยอุ๊ย ต้องวิ่งเข้าบ้านรถที่แต่สุดเลย
I will make sure you'll never bother me again.
ไม่ต้องเอาโทรศัพท์ ถ้าไม่เอาอะไร
น้องอะไรขึ้นแล้ว
รถไปหาน้องเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ่ะ
จะไปแล้วเหรอ ก่อน
ขึ้นแล้วอ่ะ เฮ้ย
พี่แอบนะ
ไม่ได้ไป เล่นอยู่
มาร้องมาร้องแค่
เอ้ย นอนเลยเยอะแยะ
จะนอน
เฮ้ย
ไม่นอน
เฮ้ย
ออกมานอกบ้านเลยอัดวิดีโออยู่
ว้า มาดู เฮ้ยเพื่อนตุงนะเนี่ย
น่าจะตรงแล้วแหละเพราะว่ามันบอกเมื่อกี้มันตอนที่มันกลับมาว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเพื่อนก่อนนอน นอนตั้งแต่สิบโมง
หอมยังยังหอมยัง หอมยัง
วิ่งโอเค
ยิ้มลายยิ้มลาย
อะไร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 
ยิ้มลายยิ้มลาย
อะไรเล่นเกมอยู่
นี่ดูว่าทำกับว่าทำทรงผมเดียวกับสตีฟเลยอ่ะ ทำทรงเดียวกันเลยอ่ะ เอาตัวมา หรือไม่ยอมล้างขี้ไหม
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่ถ้าไอ้ที่ตอนทะเลาะมาตอนแรกนะมันมันไม่นอนใช่ไหมให้กินนมมันหลับไปแป๊บหนึ่งต้องไปเอาเปเนี่ยเปดูอาเขาเนี่ยเอาลงมาให้มันนอนไม่ไม่ยอมนอน
เป็นเปย์แล้วเหรอเนี่ย
พอเราเปปุ๊บทีนี้หลับยาวเลยเราก็ไม่กล้านอน
วิ
เอ้ยชอบชอบ
งี้กลัวยุง
วิส
ชอบเล่น
มันจะกัดหัว
บาวิ
เล่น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 
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
หัวมันสวยนะ
ตรงเดียวกับว่าซาเลย
แต่มันงุนงิดด้วยนะมันงุนงิดด้วยนะมันตื่นมามันงุนงิด
อ้าว มีคนงิดไหมเนี่ย
ก็มีฟ้องเลย
ฮะเต็มมือเต็มไม้เลยเนี่ย
งุนงิด
เปลี่ยนแพมเพิร์สไหนเปล่า
ก็จะเปลี่ยน
ไหนนะ
มาป่ะล่ะเนี่ยตรง
ไหนกระเป๋า
อ่าอ่าอ่า
นี้ป่ะเนี่ย นี่นี่นี่กระเป๋าเขาเนี่ย
จริง
เป็นเพื่อนตุงเลย
เฮ้ยเป็นมือน้อง
มาเปลี่ยนเพื่อนก่อน
ต้องเอาผ้าโค
เอาหมอนมาให้น้องนอนลูก
ชุดอะไรเนี่ยฮะ เด็กเล็กนะ
เอาซาเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อน มันเอาหมอนมาให้น้องนอน
นั่นแหละหมอนใหญ่นั่นแหละ
หมอนเอาหมอนมา
หมอนใหญ่นั่นแหละน้องอ่ะหมอนใหญ่เลย
ล้างล้างจูก่อนเปล่า ถอดเกงล้างจูก่อน ตัวกลมๆเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
เลี้ยงเดียวกัน
ไม่เห็นมีใครมาดูน้องเลยเนี่ย
อันนี้มันน้ำเดือดนี่หว่า
โอ้
ฮะ
ทะลักแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมีใครมันเอาแพมเพิร์สไปเช็ดไปทิ้งเลยเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย เบส
เกี่ยว
เบส
ไอบีไม่อยู่
ไปไหน
ไม่อยู่คนเดียว
เอามา
ไปไหน
แปะแปะ ไปโอซาล้างจู
แต่ตัวไม่เอา
ไอบีไม่อยู่
โอซาล้างจูเลย
ไม่อยู่คนเดียว
เดี๋ยวจะทับน้องลูก
เบสนี่เอานี่ไปทิ้งขยะ
อะไร
แพมเพิร์ส
ไปล้างจู
ถ้าหนูเอาไปทิ้งทั้งสตีฟเลยล่ะ
มา
ออกมาพอดีมา นี่มา
เออ อ้าว
ไปล้างจูทีนึง
ทิ้งดี
ไปถอดเกงนิดเดียวเอาเกงน้องออกออก อะไรกันวะคนจะนอนนะ คนกำลังนอนน่ะ
อันนี้มันไม่ได้เล่นแล
มาทำไม
้ว
ๆนอนเยอะแยะ
อ้าว
นะ
มาทำไมเนี่ย
นอนอะไรเยอะแยะ เฮ้ยอุ้ยตัวนี้เนี่ย
มาทำไมวะเนี่ยอ่ะใส่เกงให้น้อง
ไหนบังอยู่ไหน